นะครับ พี่น้องลำปางคุณสุพันธ์วงกินีพี่น้องลำปาง คุณวิทูลวงมาวงวันพี่น้องลำปาง ขอเชิญคุณปิยพลวงกินีนะครับพี่น้องลำปางนะครับคุณพ่ออุดมตาให้นะครับ ถวายรูปต่อไปนะครับคุณเจงจิตพดุงพันธ์นะครับ เป็นท่านต่อไปครับ ท่านต่อไปขอเชิญคุณชูศักดิ์ศรีพุทธาคงจะเป็นพี่น้องลำปางเช่นเดียวกันนะครับ และขอเชิญคุณเกรียงไกรวงกินีนะครับ ถวายพระเจ้าพระสงฆ์องค์เนน ถ้าถวายหมดแล้วท่านสุดท้ายมามอบพ่ออาจารย์เป็นปฏิกละ พ่ออาจารย์หัวดงโดยกันเนาะครับพ่ออาจารย์ พนอนโดยนะครับสองพ่ออาจารย์บละบกว้างนะครับ นี่เป็นหิตเป็นหอย สองท่านสุดท้ายมามาบนเพครับมาที่พ่ออาจารย์กันเนอะสองท่านสุดท้ายนะครับ มอบพ่ออาจารย์ในกันนะมอบพ่ออาจารย์หัวโดงพ่ออาจารย์มานั่งใกล้ๆสั่งคนได้เห็นอ่ะ อ่าเห็นที่นี้เลยครับ ท่านสุดท้ายประเคนพ่ออาจารย์หัวโดงนะครับ ครับได้กินได้ทานเต็มอกเต็มใจได้ประวายพร้อมกันเนอตาธุนะครับ กลับนั่งที่รับรองก็ได้หยาดน้ำที่เก้าอี้สบายเนอะถ้านั่งเมินมาได้นะครับ เชิญเลยนะครับถ้านั่งได้ก็นั่งกันเลยถ้านั่งมาได้ลุกไปนั่งที่เก้าอี้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ดูคันใจ คนเฮาประเดี๋ยวเกยเก้าอี้ไปนะครับนั่งกับพื้นก็ได้ เชิญได้กรวดน้ำรับพรนะครับ เอาน้ำกรวดด้วยท่านผู้มีเกียรติโดยนะท่านผู้อดีต ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายโดยเนอร์หยาดน้ำณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินัง
ในการ วางทอดผ้าบังสุกุลนะครับ แล้วหลังจากนั้นตังต้นหนานนะครับจะได้เป็นคนกราบนิมนต์พระสงฆ์นะครับได้มาพิจารณานะครับ ก็นำเรียนตามเข้าใจตามนี้นะครับเนาะตอนนี้เชิญญาติญาติเลยครับประจำที่ จำที่ผ้าบังสุกุลเลยนะครับเนาะจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับ ครับเรียนเชิญเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับผ้าไตรผืนแรก กราบเรียนเชิญท่านเสรีศักดิ์ปัญญา อดีตผู้บัญชาการ เรือนจำกลางเชียงรายนะครับ ได้ ให้เกียรติกรุณาทอดผ้า ไตรบางสกุล ไตรแรกขอเรียนเชิญณโอกาสนี้ครับ
ครับท่านผู้ทรงเกียรตินะครับ ท่านอดีตผู้ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายนะครับ ได้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกนะครับ ทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ท่านอดีตผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงราย ที่ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล ไตรเปิดนะครับ พร้อมกันนี้เกล้าขอกราบรัตนาเมตตาบารมีของท่านพระครูวิรุณศรีลนิวิทย์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ดงพุทธาราม ได้โปรดเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบรัตนาด้วยความเคารพกราบรัตนาขอรับ ท่านสาธุชนทุกท่านอยู่ในอาการอันสงบขณะที่พระสงฆ์พิจารณาผ้าโปรดได้ประนมมืออธิษฐานจิตนะครับ กับเมตตาบารมีของท่านพระครูวิรุณศรีลานิวิทย์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ดงพุทธาราม สู่จิตกาธานพิจารณาผ้าณบัดนี้เชิญทุกท่านพนมมือครับ เมตตาบารมีของท่านพระครูวิรุณศรีลานิวิทย์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ดงพุทธาราม ได้โปรดเมตตาอธิษฐานจิตพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อย ทางคณะเจ้าภาพขอกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีของท่านพระครูไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูง
ครับอันดับต่อไปนะครับ ก็จะได้กราบเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวนยี่สิบสี่ท่านนะครับ ได้เรียงลำดับทยอยกันมา ทอด ผ้าบางสุกุลนะครับ อันดับแรกนะครับเรียนเชิญคุณสมพร้อมสันชมพูนะครับ อันดับที่สอง เดี๋ยวผมผมขอ แจ้งชื่อไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยทยอยออกมานะครับ คุณสมพร้อมสันชมพูนะครับคุณสมชายมีชูวงศ์ คุณเหลี่ยมจิตชูนะครับ คุณมนัสวงศ์ทาเครือ คุณ ณัฐวุฒิคำปกนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดนะครับ คุณพ่อบุญส่งสุวรรณ พันโทชัยรีทาอินคำนะครับ แล้วก็พ่ออาจารย์สิงแก้วคุณาธรรม ครับถ้าพร้อมเรียนเชิญเลยนะครับถ้าพร้อมเรียนเชิญเลยนะครับจะได้กระชับเวลาในช่วงนี้นะครับเนาะ ครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านคุณสมพร้อมสันชมพูนะครับ คุณสมชายมีชูวงศ์ คุณเหลี่ยมจิตชูนะครับคุณมนัสวงศ์ทาเครือ เรียงลำดับกันเลยนะครับเออด้วยความรวดเร็วนะครับเนาะ คุณหลวงณัฐวุฒิคำปกนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด คุณพ่อบุญทรงสุวรรณนะครับ พันโทชัยรีทาอินคำ พ่ออาจารย์สิงแก้วคุณาธรรมสทธานีพงเทพสทสุทินยานวัฒน์สทอุบลวรรณมาเจริญ คุณหมอขวัญฟ้าทาอินคำครับ เรียนเชิญในช่วงนี้เลยนะครับ
ครับท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสิบสองท่านนะครับ ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสิบสองท่านไว้ณที่นี้ พร้อมกันนี้กราบกับผมขอกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าพระเถระแปดรูป และสามเณรเจ้าอีกสี่รูปนะครับ รวมสิบสองรูปได้โปรดเมตตา พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดนี้กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับกราบอาราธนาขอรับ กับพระสงฆ์แปดรูปนะครับสามเณรสี่รูปนะครับรวมสิบสองรูปได้โปรดเมตตานะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ไม่ปกตินะครับเราจะประกอบพิธีอำเภอเชียงใหม่นะครับ ที่ได้กรุณามา จัดพิธีในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวนสิบสองท่านนะครับ ได้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ เรียนเชิญคุณอุดมรักษ์แววงามนะครับคุณอุดมรักษ์แววงาม คุณณัฐชัยพรหมนิเทศ คุณเมธีรินชมพู คุณพลกิจชัยวงศ์ คุณธีรยุทธกิจพิทักษ์ คุณณัฐีฟูฟอง คุณบุญเติมอุปเสา คุณตะวันขามวัน คุณอำนวยนิปุณะ คุณสัน คุณณัฐพงษ์พินชัย คุณอภิเชษฐ์จินดา คุณวันเฉลิมธรรมสอนครับ เป็นตัวแทนของคณะเจ้าหน้าที่ เรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับได้ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงเกียรติชุดที่สองนี้นะครับจำนวนสิบสองท่าน ได้ทอดถวายสี่ที่นะครับ ขอกราบขอบพระคุณและพร้อมกันนี้ขอกราบรัตนาเมตตาบารมีของสามเณรเจ้าเหล่ากอของพระพุทธศาสนาสี่รูปนะครับได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดนี้นะครับกราบรัตนาสามเณรสี่รูปครับ ด้วยความเคารพกราบรัตนาครับ
ครับขอขอบพระคุณท่าน
สาธุ
ครับขอขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับทุกรูปนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับเป็นผ้าไตรบังสุกุลนะครับจำนวนห้าชุดด้วยกันนะครับ จำนวนห้าชุดนะครับ จะขอเรียนเชิญ ท่านสุรพลวงชัยนะครับอดีตผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอฝาง ท่านผอ.สังคมประเสริฐสังผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังเรือนจำกลางเชียงใหม่ คุณชินวัฒน์วงอินทร์คุณรังสรรค์สดใสและคุณวรงค์จิตาทิพย์จำนวนห้าท่านณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านผู้ทรงเกียรติห้าท่านนะครับ ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลห้าไตรในชุดนี้นะครับ ทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงเกียรติทั้งห้าท่านไว้ณที่นี้ พร้อมกันนี้เกล้าขอกราบรัตนาเมตตาบารมีของท่านพระคุณเจ้าเถระ ห้ารูปดังต่อไปนี้ กราบรัตนาเมตตาบารมีของท่านพระครูปราโมทพุทธิกร เจ้าวาดวัดศรีมูลเรือง กราบรัตนาท่านพระอาจารย์พุทธิพันธ์ระนาสโพ รักษาการเจ้าวาดวัดหัวดง กราบรัตนาพระอาจารย์อาทิตย์ทันตจิตโต สำนักวัดสระแก้วหนองผำอำเภอหางดง กราบรัตนาพระอาจารย์ธิติพงศ์ทิตะวังโส สำนักวัดป่าเดือ และกราบรัตนาพระอาจารย์พิพลฐานวโร วัดอุทุมวราราม ขอกราบรัตนาท่านพระคุณเจ้าทั้งห้ารูปได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดนี้กราบรัตนาด้วยความเคารพกราบรัตนาขอรับ
เคารพทุกรูปนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านตัวนะครับ แถมหนึ่งไตรนะครับเป็นไตรปิดไตรสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อสนั่นวงคีนีนะครับคุณพ่อของคุณชวลิตวงคีนีนะครับได้ วางทอดผ้าบังสุกุลนะครับไตรปิดณโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
กับคุณพ่อของผู้วายชนนะครับคุณพ่อสนั่นวงศ์คินี จะเป็นผู้ทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดนะครับ เชิญคุณพ่อนะครับ พร้อมกันนี้เกล้าขอกราบรัตนาเมตตา บารมีของท่านพระครูปรัตนิพนธ์ภูริวัฒโกด็อกเตอร์ รักษาการเจ้าคณะตำบลขัวมุงเจ้าวาดวัดป่าเดือ ได้โปรดเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดขอกราบรัตนาด้วยความเคารพ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่าน พระคุณเจ้าที่เคารพนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมพิธีนะครับในการทอดผ้าบังสุกุล ก่อนที่ท่านได้นั่งอยู่กับที่ด้วยอาการสงบนะครับ ไม่ต้องลุกนะครับ ไม่ต้องลุกนะครับให้นั่งอยู่กับที่ด้วยอาการอันสงบนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนของพิธีการ อ่านหมายรับสั่งนะครับอ่านประกาศสำนักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและนำเรียนประวัติผู้วายชน หลังจากนั้นก็จะเป็นการประกอบพิธี ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ประธานในพิธีจะได้ทอดผ้าบังสุกุลและ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับต่อไปนะครับ ที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับทาง คณะเจ้าภาพนะครับ ก็จะมีในส่วนของบิดามารดาภรรยาแล้วก็ญาติพี่น้อง รวมไปถึง คณะเจ้าหน้าที่นะครับจากเรือนจำกลางเชียงใหม่ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของ การปฏิบัติหน้าที่ราชการของคุณสนั่นวงศ์คินีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จากท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่ ท่านสุรศักดิ์เขื่อนคำผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่ผู้บัญชาการเรือนจำประธานเขตห้านะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ